สวัสดีค่ะ อยู่ร้านยำเจ๊หนึ่งนะคะ ร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะคะ ถนนคนเดินอ่าวประจวบหรือว่า ถนนเลียบชายทะเลนะคะ ร้านหยุดทุกวันจันทร์นะคะ ปักหมุดเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากมาได้เลยค่ะ
เปิดกันด้วยเมนูแรกกันเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
กับเมนูหมูยอค่ะ เผ็ดเปรี้ยว
หมีอยู่หมีอยู่ ยำหมูยอนะครับ ราคาเท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
เจ็ดสิบบาทจ้า
นี่
เผ็ดเปรี้ยวนะคะ จะเรียบร้อยค่ะ อย่าเพิ่งเล่น
อันนี้ก็ผักรวมใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเน้นเป็นผักรวมอะค่ะ เพราะไม่ได้บุมาแม่ค้าก็ใส่เป็นผักรวมทั้งหมด
เด็กตัด <laughs> งานแก้อย่างนี้ต้องหัก หักหัวคิวแล้ว <laughs> มีงานแก้อีก โห บ้า
เรียบร้อยค่ะ กับไข่แมงดา กุ้งสดหอยแครงค่ะ ปลาร้านะคะ เผ็ดกลางผักรวม
จ้า
สองร้อยห้าสิบปลาร้า เผ็ดน้อยหวานน้อยนะ
น้องดูคิวด้วยลูก
และด้านหลังเลยค่ะลูกค้า
เอาให้พี่หน่อยลูก <laughs> เห็นก็ยึกยึกไม่รู้ไปไม่ถูกนะ
ไม่ใช่ กำลังคิดว่าเราใส่อะไรไปแล้ว ได้ค่ะ ได้จ้ะ
ไม่ได้มาบ่อยเนาะ <laughs> ไม่ได้มาบ่อยจัดไปเลย <laughs> ไม่มีตัวเมียมาไหม
นี่ ตัวเล็กไม่มีตัวเมีย อันนี้เป็นไซส์สองร้อยไง จะไม่มีตัวเมีย เป็นตัวผู้ทั้งหมดเลย กระดองไม่ใส่ไปให้เนาะ เพราะมันไม่มีอะไร ไม่มีไข่ ไม่มีอะไร
ยำปูม้าเลยนะ
ปูมาพิเศษ บวกกุ้งทูโทน บวกหอยแครงจ้ะ กุ้งสดนะคะ จ้าใส่ลง้ไป
โอ
กุ้งสุกค่ะ ใส่ลงไป
ทำไปทำมา <laughs> เต็มหม้อ
หอยแครงค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวส่งให้พี่เขาถ่ายหน่อยนะ
เผ็ดน้อยขอเพิ่มพริกอีกสักจี๊ดนะ พอเครื่องเยอะแล้วดูท่าทางจะไม่มีความรสชาติเผ็ดน้อยเลย <laughs> ผักข้าวโพดมะม่วงไหลบัวนะคะ
ตุ้มเข้าไป โอ้โห
นี่ค่ะช่ำๆเลย เรียบร้อยค่ะกับเมนูปูม้าพิเศษนะคะบวกกุ้งทูโทนค่ะบวกหอยแครงผักรวมนะคะ
อะไรเบิ้ลขอก่อนเดี๋ยวเบิ้ลขอก่อน เดี๋ยวแม่อย่าเพิ่งใส่ผักเลยให้พี่เขาใส่
เผ็ดน้อยปลาร้าเปรี้ยวน้อยเอ้ยหวานน้อยค่ะ
โรยๆใส่ให้พี่ใส่หน่อยอ่ะ จ้า
เผ็ดน้อยด้วย
นัวเลยโอ้โห
จ้า นี่
เต็มกล่อง
โอเค
ต้องบอกว่าเต็มกล่องเลยเจ๊หนึ่ง
จ้า
โอ้โห
ฟิวดูน้ำแข็งหน่อยสิ เอาในลังเล็กมาใส่ก่อน
ต่อกันเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
กับเมนูกุ้งสดแซลมอนค่ะ
กุ้งสดออกดีดีอย่างนี้ ไซส์กี่ตัวเนี่ยเจ๊หนึ่งยี่สิบห้าไหม
ประมาณยี่ถึงยี่แปดยี่ห้าถึงยี่แปดตัวโลค่ะ
โอ้เข้าไป
เรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอนกุ้งสดจ้า
จ้าต่อไปจ้ะ เพื่อนพี่เข้ามาแล้ว มาต่อกันเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
กับเมนูสามไข่บวกกุ้งสุกค่ะ
สามไข่กุ้งสุก หรือกุ้งสุกสามไข่ก็ได้นะ
ก็คือ ค่ะ ก็จะมีไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดานะคะผักรวม อย่าทะเลาะกัน
ได้ทุกคนใช่ไหม
อ่า รอได้ทุกคนค่ะ ไข่แมงดาจ้า
ไข่ปลาอะไรแม่
ไข่ปลาจ้า
ไข่ปลาเข็มป่ะเนี่ย
<laughs> มันเป็น เออ ไข่เขาไม่ทันต้องใช้เบอร์เอสไปก่อน จ้านี่เลยครับเมนูสามไข่นะคะบวกกุ้งสุกค่ะ จ้าเรียบ
เอาให้กล้องนู้นหน่อยกล้องนู้นหน่อยฮะกล้องนู้นหน่อย
เรียบร้อยค่ะ น้อง
ยี่สิบแปดครับ
น้องอันนั้น เมนูต่อไปจากกับเมนูกุ้งสุกไข่แมงดาไหลบัวจ้า กุ้งสุกค่ะ อยู่ที่เท่าไหร่จ๊ะอ๋อ กุ้งสุกไหลบัว จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสุกไข่แมงดาจ้า
เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ
กับเมนูกั้งนะคะบวกไข่ปลาเผ็ดน้อยค่ะไม่ราผักรวม
กั้งก็บางทีก็ไม่มีไข่ก็มีนะเจ๊หนึ่งนะแต่ช่วงนี้ไข่จะเยอะนะ
ใช่ค่ะ ช่วงเป็นกั้งไข่ค่ะช่วงนี้เจ๊หนึ่งสั่งแต่กั้งไข่อย่างเดียวเลย จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูกั้งไข่บวกกุ้งเอ่อบวกไข่ปลาจ้ะ
สำหรับ on tour นะครับถ้ากั้งมีไข่แล้วก็เอาไข่ไปนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ เอาลูกอ่ะ
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
กับเมนูหมึกไข่นะคะ กุ้งสดแซลมอนไข่ปลาไข่แมงดาค่ะ
โอ้โห
ลูกค้าแอดปูกับไข่ปูไปด้วยกันเลยไหม ได้ไม่ต้องเพิ่มได้เอาโอเค พี่หนึ่งได้เพิ่มน้ำยำให้ ใหญ่ครับ ลูกค้าเพิ่มไข่ปูกับปูมาด้วยนะคะ เพิ่มน้ำยำให้อีก
สำหรับใครที่อยากจะสั่งออนไลน์ก็สามารถทักเพจมาก็ได้นะครับ
จะหรือ add ไลน์ก็ได้นะคะ
ไลน์อะไรครับเจ๊หนึ่ง
เอ็น ยู เอ็น จี ศูนย์ห้าสองสาม นะคะ นี่เราก็จะมีแซลมอนหมึกไข่นะคะ นี่ฉ่ำๆไปเลย ไข่ตัวแน่นมากค่ะ
ตักให้ดูหน่อยครับ
นี่ ฉ่ำๆเลยนะคะ ปูม้ากุ้งสดหมึกไข่นะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็แอดแซลมอน ไข่ปลาไข่แมงดา แล้วก็ไข่ปูเพิ่มนะคะ
ข้าวโพดหลวง น้องฟุกยำเลยลูก
คิวที่เท่าไหร่จ๊ะ
ยี่ห้า ข้าวโพดล้วนนะครับ โอ้
ต่อด้วยไข่
ต้องอลังแบบนี้เลยเหรอเจ๊หนึ่ง
ต่อด้วยไข่ปูค่ะ สักครู่นะจ๊ะ ไข่ปลาจ้า
โอ้โห
ไข่แมงดาจ้า
โอ้โห อุ้ย สามชิ้นแล้วเหรอ สี่ชิ้นแล้วเหรออ๋อไม่ใช่
เปล่าตัดเอง ตัดเก็บค่ะ
<laughs> บินอยู่ตัวเดียวนั่นแหละ
ปิดกันด้วยเมนู ปูม้าสดนะคะ บวกกุ้งสด บวกอ่าแซลมอนนะคะ บวกหมึกไข่ ไข่ปลา ไข่ปู ไข่แมงดาจ้า
ครับสำหรับคลิปนี้ผมเจ๊หนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ
ยั่วเลย
ชื่ออะไรอ่ะ?